กู special
สลีกับเมดูซ่าทำนะเนี่ย
ไอ้อูมันจะขาย Loader กูแล้วเว้ย
โอ้แต่เนี่ย เอ วี จี
ฮะ
ว่าทำ ยู ไอ นะ Executor อะตัวรันอะดูดิ
ไหนวะ
มันเป็นตัวมันเป็น ยู ไอ ตัวรันอันเก่าก็จะเอามาทำอะเห็นเคยดูแชร์อยู่วะ
ดูอยู่
มึงเรียกลูกพี่วันมิวมึงมาด้วยเลยกูจะได้เก็บ
เอาเหรอ
เฮียอะไรเนี่ย
หมดหลังจากได้ฟังเพลงนี้
เออ
เออกู
กูรับประกันว่าพวกมึงจิตตก
เฮียกูมีซอสโปร FiveM ของไอ้เนี่ยของไอ้แปนหกสี่ Shop อะไอ้เฮีย
เนี่ย
คนอื่นเขาเก่งเรื่องคำแต่
ไอ้
อะไร
ไอ้เฮีย
ตัว
ประมาณนั้น
นี่แม่งเก่ง
เมื่อก่อนอะ
ว่าจะทำอยู่อะเอาดีว่า
ขโมยบีถ้ามึงยังไม่หยุดนะบาสกูยังไม่หมดกูมีอีกอยาก
เอามาทำโม้ใหม่เลยอะ เพราะ
คือ
เจราชา
ว่าฟังก์ชันมันเยอะ
ตัวเฮียอะไร
ใต้ดินไอสัตว์ลูกก้าวกูบินเหมือนมีปีก
ตัวรันไง
ภาษาอะไร
โดนเพื่อนตัวเองปล้นสร้อยแก๊งมึงแตกหมดแล้วมั้งวันๆมึงก็นั่งเคี้ยวแต่
ซีดี
ซีไลชาร์ปพัดพัด
หนมฟันมันแตกหมดแล้วมั้งไอ้เฮียรูบิทก็ชอบเสือกแม่งแดกแต่ของหวานทั้งนั้นกูบอกแล้ว
ซีลบลบ
ลบลบเพาะ
บาสไม่ได้เล่นกับกูมึงก็รู้อยู่ว่ากูใส่ไม่ยั้งโนบิตะเฮียอะไรวะไว้ผมทรงรากไซเพลงก็ขโมยเข้ามาไอสัตว์มึงแม่งไม่เช็คเลยภาพใครอยาก
ว่าจะไปขอมันอยู่เพราะว่ามันให้กูฟรีอยู่แล้วกูรู้จักกับมัน
ตึง
จ้างน้องกูไปยิงชิบหายไอสัตว์แต่กูต้องห้ามใจแรปอังกฤษมึงฟังไม่ออกไอสัตว์กูเลยต้อง
ก็ทำไว้หมดแล้วก็เหลือแค่เปลี่ยนชื่ออะแล้วก็ทำระบบ
ไม่
พากไทยไอสัตว์กูตัว
ว่าทำระบบ
ทำไมอยู่